การแก้อสมการนะที่มีฐานติดรูทแบบนี้ทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะทำยังไงให้มันมีติดรูทสองอ่ะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราดูฐานอะไรครับอสมการที่มีอะไรครับเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรนะครับเป็น exponential นะครับ หลักการคือนะ สิบแปดเกิดจากสองครับดึงสองมาก่อนสองคูณเก้า สองตรงนี้แยกเป็นรูทสองกับรูทสองคูณกันใช่ไหมรูทสองรูทสองก็คือรูทสี่ก็คือได้สองแหละนะครับ เก้าแยกเป็นสามคูณสามงั้นสรุปนะฮะถ้าจับคู่กันนะครับก็จะกลายเป็นสามรูทสอง สองที่นะก็เป็นสามรูทสองกำลังสองนี่นะมาละ ได้รูทสองมาละ ต่อมา ห้าสิบสี่ square root สองเกิดจากอะไร เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยห้าสิบสี่เนี่ยมันน่าจะเป็นสิบแปด คูณสามไหม แล้วเจอรูทสองไปนะสิบแปดคูณสามได้ห้าสิบสี่เป๊ะเลยนะครับ นั้นสิบแปดคือสามรูทสองกำลังอะไรครับสองเจออีกหนึ่งก็คือสามรูทสองกำลังหนึ่งนะครับ รวมกันได้สามรูทสองกำลังสามนะครับอันนี้กำลังสองกำลังหนึ่งก็เป็นกำลังสามด้วยกันโอเคเคลียร์ตรงนี้แล้วครับเคลียร์ฐานละ ได้สามรูทสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังแปดลบ สี่ เอ็กซ์ นะมากกว่าเท่ากับอะไรครับห้าสิบสี่รูทสองก็คือตรงนี้สามรูทสองกำลังสาม สามรูทสองกำลังสามทั้งหมดยกกำลังอะไรครับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง จงหาค่า x ที่เป็นจำนวนเต็มมากที่สุดนะครับหาจำนวนเต็มมากสุดอันนี้ฐานเท่ากันแล้วนะเออตัวนี้มันเลขชี้กำลังมันซ้อนกันแปลว่าคูณกันนะฮะเลขชี้กำลังซ้อนกันแปลว่าคูณกันอันนี้ตัดฐานทิ้งเลยครับ อันนี้ฐานมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มอยู่แล้วมันมากกว่าหนึ่งแน่นอนนะฮะมากกว่าหนึ่งตัดทิ้งได้เลยอสมการยังคง ไม่เปลี่ยนแปลงยังมากกว่าเท่ากับเหมือนเดิม เอาสองคูณกับนะฮะเอาสองคูณกับแปด ลบ สี่ เอ็กซ์ เอาสามคูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบสองโอ้โหโล่งเลยครับตรงนี้นะฮะกระจายสองเข้าไปได้สิบหกลบกับ แปด เอ็กซ์ ไป อ่าจากนี้เอาสามมากระจายเข้าไปนะฮะสาม สามเป็น เก้า เอ็กซ์ ลบกับหกไปนะครับ อ่าคราวนี้ ย้ายข้างให้ฝั่งซ้ายเป็นตัวแปรฝั่งขวาเป็นตัวเลขเอาเอาแปดไปลบลบ แปด เอ็กซ์ ลบอีก เก้า เอ็กซ์ สิบหกย้ายข้างมาลบลบหกอยู่เฉยๆนะฮะย้ายสิบหกมาลบนะฮะ ฝั่งซ้ายโอ้โหติดลบ สิบเจ็ด เอ็กซ์ ฝั่งขวาลบยี่สิบสองนะครับ อืมการหาร คราวนี้สัมประสิทธิ์หน้า x ของเรามันเป็นติดลบเอาลบสิบเจ็ดหารตลอด การเอาเครื่องหมายลบหรือตัวเลขลบมาหารตลอดเมื่อไหร่นะครับอสมการต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากมากเป็นน้อยกว่าเท่ากับ สิบเจ็ดหารสิบเจ็ดเหลือ x เดียว ลบหารลบเป็นบวกได้ ยี่สิบสองส่วนสิบเจ็ด นั้นข้อนี้นะฮะยี่สิบสองส่วนสิบเจ็ดก็ประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับ เขาบอกว่า x ตัวนี้นะน้อยกว่าหนึ่งจุดเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้ หนึ่งจุดสอง แล้วแต่นะฮะ อืม น้อยกว่าเท่ากับใช่ไหมอ่าอยากรู้ว่าจำนวนเต็มที่มากที่สุดคืออะไรจำนวนเต็มที่มากที่สุดกว่านี้น่าจะเป็นอะไรที่น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ประมาณสัก หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์ ก็ได้ ตัวไหนมากสุดคำตอบก็คือเลข หนึ่ง ไปนะฮะนั้นข้อนี้ตอบเลข หนึ่ง นะครับ โอเค